ประเด็นที่ สาม บทเรียนราคาแพง และการล้างใจรับปีใหม่ สิ่งที่น้องจินนี่ทำลุงเชาขอปรบมือให้ดังๆ จากใจคนคอนคนนี้เลยครับ การที่น้องบอกว่าขอให้เคสนี้เป็นกรณีศึกษา และขอให้หวังว่าจะไม่มีใครต้องเจอแบบนี้อีก นี่คือวุฒิภาวะของผู้เจริญแล้วครับ น้องไม่ได้ออกมาด่ากราด แต่ออกมาเตือนสติว่า เฮ้ย หยุดได้แล้วนะ เรื่องแบบนี้มันไม่ตลก ลุงเชาอยากฝากถึงคนที่มีชื่อเสียง หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อาจจะพลั้งปาก หรือตั้งใจทำคอนเทนต์แนวนี้ ยุคนี้ digital footprint มันลบไม่ออกนะครับ สิ่งที่คุณพิมพ์วันนี้มันจะตามหลอกหลอนคุณไปยันลูกยันหลาน วันหนึ่งลูกคุณโตขึ้นมา แล้วเห็นว่าพ่อแม่เคยไปคอมเมนต์หยาบคายใส่ลูกสาวคนอื่น คุณจะสอนลูกคุณยังไง พ่อแม่พี่น้องครับ ปีเก่ากำลังจะผ่านไป อะไรที่มันแย่ๆ ความคิดที่มันขุ่นมัว ความเกลียดชังทางการเมืองที่มันกัดกินใจเรา ทิ้งมันไปกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เถอะครับ ลองตั้งปณิธานปีใหม่ร่วมกันไหมครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เราจะเป็นนักเลงคีย์บอร์ดสายบวก คือบวกพลังใจ บวกความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่บวกด้วยคำด่า ก่อนจะพิมพ์อะไร ให้นึกถึงหน้าแม่ หน้าลูกสาว หรือหน้าคนที่เรารัก ถามตัวเองว่าถ้าคนเหล่านั้นโดนข้อความแบบนี้ เราจะเจ็บปวดไหม เอาใจเขามาใส่ใจเราครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง สังคมจะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยครับ